สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ คิดจะซื้อกระเป๋า Coach แท้ อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ background นะคะของกิฟก็เป็นร้านใหม่นี่เองนะคะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ อย่าลืมโทรมานะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หก ห้า ห้า ค่ะ ร้านอยู่ตลาดหลังการบินไทยที่เดิมเลยนะคะ ถัดมานิดนึงเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปนะคะ ฉลองร้านใหม่นะคะ ด้วยการรีวิวกระเป๋าทรงถังนะคะ วันนี้มีด้วยกัน สาม สีค่ะ เรามาดูที่สีแรกนะคะ เป็นสีที่ขายดิบขายดีมากเลยนะคะ คือสีน้ำตาล Saddle นะคะสำหรับรหัสนี้นะคะ นี่เป็นป้ายราคาของเขานะคะ รหัสของเขาคือ เก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ไม่มี F แล้วนะคะ จะเป็นรหัส เก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ ค่ะ สี Saddle สอง นะคะ ราคาเต็มของเขาคือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลกลางนะคะ โลโก้ Coach นะคะ จะเป็นอะไหล่สีทองค่ะ อยู่ที่กลางกระเป๋านะคะ ซ้ายและขวานะคะ ลาย C จะสมมาตรกันค่ะ จะมีป้ายหนังห้อยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ห้อยอยู่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไข่ปลานะคะ ไข่ปลาที่นี่นะคะ จะเป็นไข่ปลาเม็ดประมาณเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ นี่จะเป็นด้านข้างนะคะ จะมีหูนะคะสำหรับที่จะ ตะขอเกี่ยวได้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ทีนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีช่องใส่ของนะคะ ให้หนึ่งช่องนะคะ บุเป็นผ้าสีน้ำตาลนะคะ อยู่ข้างในค่ะ ส่วนด้านในกระเป๋านะคะ จะมีสองช่องป๊อกแป๊กนะคะ กับหนึ่งช่องซิปนะคะ เรามาดูที่ช่องป๊อกแป๊กก่อนนะคะ จะเป็น magnet นะคะ คือเป็นแม่เหล็กเนาะ ดูดป๊อกแป๊กกันนะคะ ข้างในบุเป็นผ้าสีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็น care card นะคะ นี่ care card ก็จะเป็นสามพับนะคะ เหมือนเดิมเนาะ อันนี้มีสองอันแหนมไม่รู้ทำไม สงสัยมันอาจจะหล่นมานะคะ จริงๆก็คือมีใบเดียวนะคะ หมึกนะคะ หมึกจะเป็นสีดำนะคะ กระดาษสีขาวค่ะ ช่องโล่งๆหนึ่งช่องนะคะ ด้านหลังก็เป็นช่องโล่งๆอีกหนึ่งช่องค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะจะมีเป็นป้ายหนังนะคะ เย็บติดอยู่นะคะ จะมี lot number การผลิตนะคะ แล้วก็จะมีหมายเลขของกระเป๋า เขาเรียกว่ารหัสของกระเป๋าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ จะเป็นช่องซิปนะคะ หนึ่งช่องค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสายยาวให้นะคะ หนึ่งเส้น ไม่มีช่องอะไรแล้วนะคะ เป็นช่องโล่งๆ บุเป็นผ้าสีน้ำตาลค่ะ ตัวซิปตัวนี้นะคะ จะเป็นรูปตัว J นะคะ แบบตัวเขียนค่ะ ด้านข้างก็ไม่มีรหัสอะไรแล้วมีอะไรไหม เป็นรูปตัวตัว I หรือตัว L เนี่ยแหละ สายตาไม่ค่อยดีละ แก่แล้วนะคะ ก็คือเป็นรูปตัว J ตรงเขียนนะคะ อยู่ตรงกลางซิปนะคะ แล้วก็จะมีสายยาวให้นะคะ สายยาวตรงนี้นะคะ สามารถที่จะถอดออกได้ทั้งสองข้างนะคะ เป็นตะขอให้ค่ะ หนังจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อะไหล่สีทองค่ะ สายของเขานะคะ สามารถที่จะปรับระดับความยาวได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เกี่ยวได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เวลาใช้นะคะ ก็สามารถที่จะแบบคล้องข้อมือแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะแบบเก๋ๆนะคะ หรือว่าอยากจะสะพาย cross body นะคะ ก็สามารถที่จะสะพายได้ค่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะอ๋อสำหรับไซส์กระเป๋านะคะ ลืมบอกไปนะคะ ไซส์กระเป๋านะคะ ซ้ายไปขวานะคะ ที่ก้นกระเป๋าจะยาวอยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วนะคะ ส่วนสูงอยู่ที่ เจ็ด นิ้วค่ะ แล้วก็ก้นกระเป๋าลึกนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ สามารถใส่ iPhone นะคะ plus ไม่ซับไม่ plus นะคะ ได้หมดเลยนะคะ Samsung นะคะ ได้ทุกรุ่นนะคะ mini iPad คิดว่าก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นไซส์ที่กำลังดีเลยนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาดูสีอื่นกันนะคะ สีต่อมานะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มหนังดำนะคะ สำหรับชื่อสีของเขานะคะ จะเป็น Brown Black นะคะ รหัสเดียวกันคือ เก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ ค่ะ ราคาเต็มคือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญเหมือนกันเลยนะคะ อะไหล่สีทองนะคะ ป้ายหนังสีดำ ตัว C เป็นน้ำตาลเข้ม ด้านข้างนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ มีช่องเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านข้างค่ะ มีสายยาวให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในจะบุเป็นผ้าสีดำค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีหนังเย็บติดอยู่เช่นเดียวกันเลยนะคะ สามารถที่จะถือแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น cross body นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับสีนี้จะเป็นสีคลาสสิกนะคะ ที่สำหรับคนที่แบบเพิ่งจะซื้อกระเป๋าโค้ชนะคะ ก็จะมักจะซื้อสีนี้กันนะคะ กับสีนี้นะคะ แต่ถ้าใครมีกระเป๋าโค้ชหลายใบแล้วนะคะ ก็รู้สึกเบื่อสีเดิมๆนะคะ ก็มาต่อกันที่สีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ น้ำตาลตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ อะไหล่สีทองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหนังสีขาว รุ่นนี้สีนี้จะดูวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ชื่อสีของเขาคือสีสีช็อคนะคะ C H A L K ช็อคนะคะ ก็จะเป็นรหัสเดียวกัน แล้วก็ราคาเต็มเดียวกันเลยนะคะ จะมาดูด้านข้างนะคะ ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้าง ด้านในนะคะก็จะเป็นหนังสีขาวบุเป็นผ้าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ก็ออกครีมทองนะคะ สำหรับรุ่นนี้สายของเขาก็จะเป็นสายสีขาวเหมือนกันค่ะ ปรับระดับได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่เดี๋ยวลองถือให้ดูนะคะอ่าก็วันนี้ใส่เสื้อสีขาวมาก็จะเข้ากับตัวนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้นะคะน้ำตาลอ่อนนะคะ น้ำตาลกลางค่ะ แล้วต่อด้วยสีน้ำตาลเข้มค่ะ ก็จะมี สาม สีอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ส่วนราคานะคะ กิฟก็แปะไว้ที่คลิปแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะ ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ถ้าอยากมาชมตัวจริงนะคะ ก็มาที่ร้านได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย